สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันกับช่องแดงสามวาสู้ๆเพื่อประชาธิปไตยนะครับนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นรอบบ่ายครับรอบที่สองครับเจอกัน รอบแรกนะครับคลิปน่าจะมีปัญหานะครับนะ สองวันที่แล้วคลิปมีปัญหาครับท่านผู้ชมก็เลยต้อง <laughs> นะมีปัญหานะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ โดนยิงโดนอะไรหรือเปล่าช่องผมผิดปกติครับสองวันนะครับวันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะเมื่อเช้านี้ก็ลบไป รู้สึกว่าคลิปเมื่อเช้าก็ลบไปแล้วครับคลิปไลฟ์สด นะต่อมาก็คลิป นะครับวันที่ สี่ที่ห้านะครับลบไปหลายคลิปครับท่านผู้ชมนะ เขาบอกว่าขึ้นสัญญาณเตือนนะครับว่าไม่พร้อมที่จะ ดูครับนะ ไม่พร้อมที่จะ ให้ให้ดู นะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับนะ เอฟ ซี ท่านใดนะครับมีประสบการณ์เรื่องนี้นะครับ ส่งสัญญาณหน่อยครับท่านผู้ชม <laughs> อ้าววันนี้ครับนะการเมืองก็นะครับ วันเกิดนะครับผู้ยิ่งใหญ่บางคนนะครับทางอีสานใต้สำคัญกว่า นะครับพี่น้องน้ำท่วมครับ นะ พี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะครับนะสุโขทัยอุตรดิตถ์ นะ พิษโลกนครสวรรค์ครับอวมอรไทยครับ ลามมาถึงนี่แหละสิงห์บุรีนะครับ สิงห์บุรี แล้วก็อ่างทองครับอยุธยา นะปทุมธานีครับ นะ แต่นะครับรัฐบาลเสียหนูนะครับ ไปให้วันเกิดของเนวินสำคัญกว่านะครับ ความเดือดร้อนน้ำท่วมของประชาชน ช่างหัวมันครับไม่เกี่ยวไม่สนครับ เพราะว่าไอ้เท้งมันบอกเนี่ยครับ นะ บักเท้งมันบอกว่าไม่ให้มาบริหารประเทศครับ นะ ให้มายุบสภาอย่างเดียวครับ <laughs> แสดงว่านะครับสี่เดือนมันไม่ให้มีผู้บริหารครับ มันมีแต่ฝ่ายนิติบัญญัติครับฝ่ายบริหารมันไม่ให้ทำงานครับ เอ็ม โอ เอ มันสัญญา สัญญาอย่างนั้นครับท่านท่านท่านผู้ชม นะนั่นคือ เอ็ม โอ เอ ครับที่มันข้อตกลงสัญญาณว่าภายในสี่เดือนครับทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเดียวครับฝ่ายบริหาร ประชาชนเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวหนองจานบ้านหนองยาแก้วครับสร้างหัวมันครับ ให้ทหารกระทืบทหารให้กระทืบประชาชนทุกวันครับ ให้เขมรกระทืบทุกวันกระทืบประชาชน นะครับนะนี่แหละครับสิ่งที่ ส้มมึงจะรับผิดชอบยังไงครับประเทศนี้มันต้องมีรัฐบาลมีฝ่ายบริหารครับ ในเมื่อฝ่ายบริหารไม่มีครับ นะ ฝ่ายบริหารมีถ้าอุทิถ้าอนุทินไปนะครับไปช่วยน้ำท่วมครับ ท่านผู้ชม นะ <laughs> อะไรจะเกิดขึ้นครับ ผิด เอ็ม โอ เอ ครับ ไปช่วยน้ำท่วมไม่ได้อิรัชนกมึงว่ายังไงรังสิมันต์โรม ก็มึงไปสั่งให้เขาไม่ให้ไปช่วยไปเหลือประชาชนไม่ให้บริหารไง ฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลไงรัฐบาลนี้ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเดียวไปทำฝ่ายบริหารไม่ได้จะโทษใครแหละครับ อย่าไปโทษอนุทินนะครับนะเขาถึงให้ความสำคัญวันเกิด ของครูใหญ่นะครับเนวินนะครับ นะสำคัญกว่าน้ำท่วม น้ำท่วมช่างหัวมันครับประชาชนเดือดร้อนช่างหัวมัน ตั้งแต่สุโขทัยเป็นต้นมาครับ สุโขทัยลามลงมานะครับอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์แล้วพิษณุโลกพิษณุโลกครับนะ มานครสวรรค์พระนครสวรรค์มาสิงห์บุรีมาที่อ่างทองมาอยุธยา มาปทุมธานีครับ นะเห็นหรือยังครับ น้ำมันลงมาทางบ่ามาทางเหนือครับจะแก้ยังไงล่ะครับ นี่แหละครับโครงผมคิดถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับชินวัตร ออกนะครับ เงินกู้ สามจุดสาม ล้านล้านครับ ในการที่แก้ผลแล้งน้ำท่วมครับ เป็นภาพรวมเลยครับ นะสามจุด นะครับนะเป็นงบประมาณ สามจุด สามแสนกว่าล้านครับ สามแสนห้าหมื่นล้าน นะของบครับ นะพวก <laughs> เก้าตัวล้ม ล้มไม่ทำครับนำโดยศรีสุวรรณจันยาครับ ไปร้องเป็นประธานมูลนิธิโลกร้อนครับไปร้องขนาดนั้น ไม่ให้ทำครับอย่าทำเลยครับ เพราะอย่าลืมนะครับน้ำมันมันไปไหนไม่ได้หรอกครับน้ำมันต้องไหลจากที่สูงมาจากที่ต่ำครับ นะในเมื่อมันไหลจากที่มันก็ต้องหาที่ระบายครับ นะมาเข้ากรุงเทพเต็มเต็มมา กรุงเทพคุณก็ต้องเข้าใจสิครับว่าน้ำแม่น้ำอายุแม่น้ำนะครับ นะเจ้าพระยามันรับไม่ได้ นะครับนะมันรับไม่ได้มันระบายไม่ทันครับ นะมาถึงปทุมธานีมันก็ตีต้องเป็นสามแยกครับออกซ้ายขวาครับ นะออกซ้ายออกขวาครับขวาก็ไปลงนู่นนะครับ นะ คลองระพีพัฒน์ครับออกคลองระพีพัฒน์ออกไปนู่นครับ ออกไปทางบางน้ำเปรี้ยวครับบางน้ำเปรี้ยวออกลงคลองแสนแสบลงสู่แม่น้ำบางปะกงออกทะเลอ่าวไทยครับ นะออกคลองเจ้าพระมา คลองคลองเจ้า ประยุชิตนะครับนะ ออกไปแม่น้ำบางปะกงครับนะทางขวานะ ทางซ้ายก็ออกไปนู่นครับคลองมหาสวัสดิ์ลงแม่น้ำแม่กลองออกอ่าวไทยครับ นั่นคือแผนของ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับที่เขาทำที่เขาแก้ปัญหานะครับนะทำเป็นทางด่วนน้ำมาเลยครับ นะเป็นทางด่วนน้ำมาเลย นะไม่ให้ลงครับไม่ให้ลงปทุมธานีแล้วก็แบ่งออกซ้ายขวาครับนะอย่างที่ผมพูดนะออกคลองมหาสวัสดิ์ออกไปนู่น ออกอ้อมน้อยครับ นะคลองมหาสวัสดิ์ ออกไปนครปฐมแล้วก็ออกลงแม่น้ำบางปะกงครับไอ้แม่น้ำท่าจีนครับออกทะเลครับนี่ทางนี้ก็ลงแม่น้ำบางปะกง นั่นคือนะครับรัฐบาลที่เขามาช่วยมาแก้ปัญหาครับ แต่เมียเก้าตัวนะครับกระทืบเขานะครับเหมือนกับอุ้งอิงเนี่ยครับที่จะมาแก้ปัญหาชายแดนเห็นไหมยังครับนะชายแดนยึดมาสิบเอ็ดจุด เก้าตัวไม่ยอมครับ นี่แหละครับรัฐบาลอนุทินรัฐบาลเสียงข้างน้อยรัฐบาลที่นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญเลือกครับนี่แหละครับศาลรัฐธรรมนูญเลือกให้พี่น้องนะครับนะนะองค์กรนี่แหละเลือกให้พี่น้องครับรัฐบาลเสียงข้างน้อยพี่น้องเห็นไหม นะ รัฐบาลเสียงข้างน้อยครับล้านเสียงครับ มีล้านเสียงเป็นรัฐบาลได้ครับ <laughs> สิบล้านเสียงไปเป็นฝ่ายค้านครับ นะสิบล้านเสียงสิบสี่ล้านเสียงไม่กล้าเป็นรัฐบาลครับเป็นก็นะครับ นะไอ้เก้าตัวมันเอาลงไงครับจะเป็นได้ยังไงล่ะครับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เห็นหรือยังครับล้านเสียงคนเลือกทั้งประเทศล้านเสียงครับ แต่ศาลรัฐธรรมนูญสนับสนุนให้เป็นรัฐบาลครับแต่สิบล้านเสียงรัฐ นะครับสิบล้านเสียงศาลรัฐธรรมนูญไม่สนับสนุนให้เป็นรัฐบาลครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นี่คือคนไทยจะต้องตื่นต้องรู้ครับเรื่องน้ำท่วมเรื่อง นะครับไม่ต้องพูดถึงครับนะเขาไม่สนใจอยู่แล้วครับเพราะว่า เป็นนะครับแพ้เลือกตั้งเขาก็มาเป็นรัฐบาลได้ก็จะไปยุ่งไปสนทำไมล่ะครับจะไปหาเสียงทำหาอะไรล่ะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยช่วยเขาอยู่ <laughs> ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ไม่ทำอะไรครับ นะ นู่นครับไปกินเหล้ากินเบียร์แถวนะครับแถวเขากระโดงดีกว่าครับนะ เลือกตั้งแพ้อยู่แล้วครับแพ้มันก็มาเป็นรัฐบาลได้ครับ นี่แหละครับหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเขาถึงบอกว่าต้องยึดเสียงส่วนใหญ่ให้พี่น้องประชาชน กูจะไปสนทำไมกูแพ้เลือกตั้งมาเนี่ยครับแพ้ตั้งสามชั้นสามชั้นสี่กูยังมาเป็นรัฐบาลได้แล้วกูจะไปสนทำไมกับประชาชนครับ คนไทยต้องตื่นรู้ต้องเข้าใจนะครับตรงนี้ครับเหมือนจะนะครับอ่าบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจันช่างหัวมัน กูไม่ยุ่งกูไม่สน นะเป็นเรื่องของประชาชนเดือดร้อนช่างหัวมึงครับ กูแพ้เลือกตั้งกูก็ได้มาเป็นอีกไม่จำเป็นต้องไปหาเสียงไงครับ นะอนุทินนี่ลอยตัวเลยครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเอามันไง นะครับนะองคมนตรีเอาพวกมันไงก็แค่นั้นครับองค์กรแหละเอาพวกมันครับ มันจะไปสนอะไรแหละครับไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปสนประชาชนประชาชนต้องเรียนรู้นะครับต้องตื่นต้องเข้าใจนะว่านะครับนะมันจำเป็นไหมในการที่จะเลือกตั้งเพราะว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคไปหาเสียงเลือกตั้งเขาไม่ได้บอกนะครับเลือกผมไปเป็นฝ่ายค้านนะพี่น้องนะผมจะทำนู่นทำนี่มีแต่บอกว่าเลือกให้ผมเป็นรัฐบาลนะผมจะปฏิรูปนู่นนั่นนี่ครับแต่มันเข้ามาเห็นหรือยังครับมันเอาเสียงพี่น้องไปขายแดกครับต่อไปเลือกสสพี่น้องต้องเข้าใจครับ นะต้องเข้าใจแล้วครับว่าจะจะเลือกแบบไหนครับ นะนี่แหละครับอนุทินเนี่ยครับ มันไม่สนครับถ้าเป็นผมเป็นอนุทินผมไม่สน <laughs> ศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นของกูสวก็เป็นของกูนะครับกูจะไปสนทำไมล่ะพวกมึงมามึงสิบมึงร้อย นะครับมึงห้าร้อยเสียงกูก็เอามึงลงได้เดี๋ยวกูมาเป็นไปเองได้ครับ กูมีสสที่นั่งในแบบสิบเสียงกูก็สามารถเป็นรัฐมนตรีได้เป็นรัฐนายกได้นะกูจะไปสนทำไมนะครับนะ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ